ก็ขอสวัสดีทุกทุกคนทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมหมอรักเกมเมอร์ทีวีอีกครั้งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับ Pocket Edition ต่อจากครั้งที่แล้วครับคือรอบนี้เราจะมาหาเหล็กกัน เหล็กเหล็ก ผมเนี่ยก็ได้หมามันเยอะมาก น้องผมมันกวนตีนนะมันมันโกงของโห ผมตบมันไปหนึ่งทีอะ หัวลั่นเลยฮะ ผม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 พยายาม มันเอาเหล็กวางโอ้โห ผมไม่อยากผมไม่อยากจะขุด เร็วไปนั่นผมพาไปดู เนี่ย แก้พอดีเลย มันจากนี้นะ ครับหลังบ้านนะเนี่ยแล้วมันบอกมันเจอเหล็กนะผมไม่ได้ถามนะเหล็กบ้านพ่อมึงเยอะขนาดเนี้ย เนี่ยดูมัน ดูมัน ผมนี่ไม่พอนะครับไปดูในบ้านอีก ผมไม่จะทำไงดี ผมเลยบอกมึงไม่ต้องมาเล่นกับกูโธ่อันนี้ค่าจากได้จากซอมบี้นะ นี่ นี่แต่ย่าชุดก่อนนี่ผมฆ่าได้จากซอมบี้นะ ผมก็เพิ่งเคยนะซอมบี้ใส่ชุดก่อนเหล็ก ไม่ไม่ได้โกงครับ ถ้าถามว่าโกงมันไม่ได้โกง ซอมบี้ชุดก่อนเหล็กจริงๆ เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย ตอนแรกผมก็จะโหลดมอดซะหน่อย ฆ่าแล้วมันได้ไข่ฮะ ก็เดี๋ยวจะรีบไปหาให้ไวที่สุด คลิปจะได้ไม่ยาวนะ อืม อ่ะเหล็กมาจากไหนวะเนี่ย เราจะอย่างที่คิดไปฮะเราจะไม่โกงวางคืน หนึ่งอัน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  โอเคผมก็จะวางที่นอนไว้ตรงนี้ยังไม่ได้นอนเซฟนะ เดี๋ยวเราจะพักนอน ก็เดี๋ยวเราจะไปหาเหล็ก เพราะตอนนี้ผมอยากได้เหล็กมาก เอาทำอะไรอ๋อ ฟาร์มอะ ฟาร์มผมก็ได้มั้ง ขออภัยด้วยนะที่ว่า มันอาจจะแหลกหน่อยสำหรับผู้ชมแต่ผมผมมันไม่น่าจะแหลกแล้ว ไว้เร็วๆแซ่ โอเคผมไปแล้ว อืมเขาเรียกว่านี่นะ มันเป็นสูตรของพี่เด็กซินไฟเยอร์นะ ทดลองทำ เฮ้ยคลิป ให้มันระเบิดให้มันระเบิด เออมันก็ไม่ตายหรอก จับงูระเบิดไปแล้วกัน เฮ้ยเอาไปแต่งไปดีกว่า ไม่รู้ว่าในแถวนี้จะมีหรือเปล่านะ ว้าย หาเหมืองแล้วกัน บ้านผมใครใครใครอาจจะรู้จักคุณจุนซ่าเกมเมอร์ทีวีนะครับบ้านผมอยู่ใกล้เขาเลยครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมาเล่นเกมกับผม ไม่น่าหรอกโอ้ยซอมบี้ หัวใจหมดเลย ในไม่ต้องอย่างนี้ครับที่หมาเห่าก็ที่มีเสียงหมาก็เพราะมันเป็นหมาผมเฮ้ยกลับบ้านก่อนผมผมไม่น่ามาหาบ้านใครเลย ว้ายกลับบ้านก่อนเร็ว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 ใครจะมาเจอเรา เนี่ยตอนแรกผมก็เกือบไปหลงแล้ว ดีถ้าผมทำนี่ไปเร็วเฟ่ เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะค่อยมาหาเหล็กทีหลังก็ได้ เดี๋ยวก็ ขอนอนก่อนแล้วกัน ขอเวลาหาเหมืองแป๊บนึงนะครับหาเหมืองแล้วค่อยไปเจอ อ่ะตอนนี้ก็เจอเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขุดไปแล้วสิบห้าก้อนนะฮะ ผมไม่ได้เจอเหมืองหรอกผมเดินไปแล้วมันเจอตามทาง ทำไรโจร
แว่
เฮ้ยไอ้ฟิล หนาวอ่ะ
เนี่ยปิดเทอมก็ได้ไปแล้ว แคตเตอร์
ไปเรื่อยไปเรื่อยแคตเตอร์
เนี่ยใส่ชุดเนี้ยไป เนี่ย skin กูวาดเล่น
เฮ้ยมันทำไงวะ สอนทำบ้างเด็ก
วาดเล่นนะเนี่ย
ดูฟิลดูมันดูมัน
เนี่ยพี่พี่กูเขาจะให้ทำให้ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเอาตัวแบบก่อน
ขี้เกียจขุดละแหลก
นี่เดี๋ยวกูก็เปลี่ยน skin นี้ละ
ก็จบไปนะครับ